ทายบอลวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมมาแล้วจ้า วันที่ ยี่สิบแปด คืนวันอาทิตย์คืนนี้นะ เช่นเคยเธอยกผลฟุตบอลแล้วก็สถิติฟุตบอลที่ เอ่อ จะเตะกันในคืนนี้ของแต่ละคู่นะ มาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าแต่ละคู่เนี่ยผลสกอร์จะออกมาต่ำนะจ๊ะ ที่จะเตะกันคืนนี้นะ วันนี้ยกมา สี่ คู่จาก สอง ลีกนะ สาม คู่เป็นคู่จากอังกฤษพรีเมียร์ลีก แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นคู่จากฝรั่ง ฝรั่งเศสลีกเอิงนะ มาดูว่ามีคู่ไหนบ้าง จริงๆมีบอลเตะหลายคู่นะคืนนี้ แต่ว่ายกมาสี่คู่เนาะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของแอสตันวิลล่าแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ คู่นี้เนี่ยเตะกันตอนสองทุ่มนะจ๊ะ คู่ที่สองเป็นคู่ของวูฟแฮมตันแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะ เตะกันตอนสองทุ่มเช่นกัน คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของแรงโอเอ่อแล้วก็โอลิมปิกลียงนะ เตะกันตอนสี่ทุ่มห้านาที คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของ Nottingham Forest แล้วก็สเปอร์นะ เตะกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะจ๊ะ คู่ของแรงกับลียงเนี่ยเป็นคู่ของฝรั่งเศสลีกเอิงนะ มาดูว่า มีคู่ไหนสูงคู่ไหนต่ำบ้างนะจ๊ะ คู่แรก เป็นคู่ของแอสตันวิลล่าแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ คู่นี้เนี่ยเตะกันตอนสองทุ่ม คืนนี้แอสตันวิลล่าเป็นเจ้าบ้านนะ อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง สิบ นัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ชนะมา หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นั่นเองนะจ๊ะ การลงเล่น นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะนอกบ้านมาเนาะ ชนะนอกบ้านด้วยสกอร์สี่ต่อสี่ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเป็นเจ้าบ้านนะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็มาดูสกอร์ในบ้านเลยจาก สิบ นัดเนี่ยเล่นในบ้านอยู่แค่ สอง นัดนะ ที่เหลือเป็นการเล่นนอกบ้านถึง แปด นัดนะจ๊ะทุกคน เล่นในบ้าน สอง นัดก็มีสกอร์ทั้ง สอง นัดเลย การเล่นในบ้านก็ถือว่ายังดีอยู่นะ เป็นการชนะทั้ง สอง นัดเลยนะจ๊ะ อีก แปด นัดเนี่ยก็ ก็ถือว่าดีนะ เล่นนอกบ้านก็ฟอร์มดี สำหรับทีมนี้คือฟอร์มดีนะ อัตราการชนะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ แล้วมาดูอีกทีมหนึ่งนะ อ๋อ ตัวผู้เล่น ตัวผู้เล่นของแอสตันวิลล่าเนี่ย ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีมาร์ติเนสนะ อ่า แม็กกิน คามาร่า แรมซี่ อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ ที่หาได้ <laughs> ก็ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ออกมา สกอร์ของแต่ละนัดเนี่ยก็มีทั้งโดนทำประตูแล้วก็ได้ทำประตูส่วนใหญ่จะออกมามีทั้งสูงทั้งต่ำนะ ก็ค่อนมาทางสูงเนาะ อย่าง สามหนึ่ง สองหนึ่ง สองสอง สามสอง สี่ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเป็นสกอร์โดยรวมนะจ๊ะ ในส่วนของทีมเยือน เวสต์แฮม ยูไนเต็ด นะ อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะจ๊ะ ในส่วนของเอ่อการลงเล่น สิบ นัดล่าสุดก็ชนะมา สาม เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ เกมด้วยกันนั่นเอง นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะ นอกบ้านมานะจ๊ะด้วยสอง เอ่อชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะชนะรีบ็อกนะ ก็ คืนนี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเล่นนอกบ้าน ดูสกอร์นอกบ้านกันเลยดีกว่าเนาะแต่ละนัดมีทั้งหมดจาก สิบ นัดเนี่ยเล่นนอกบ้านอยู่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด นัดนะทุกคน เจ็ด นัดเนี่ยไม่มีสกอร์อยู่ สอง นัดที่เหลือมีสกอร์ทั้งหมดนะจ๊ะสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนาะคู่นี้เนี่ยเจอกันคืนนี้ก็ คือแอสตันวิลล่าเนี่ยอัตราการชนะสูงกว่านะจาก สิบ นัดล่าสุดเนี่ยแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านเออเล่นในบ้านด้วยก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงนะสำหรับแอสตันวิลล่านะจ๊ะ คู่นี้ใครอยากอยากเชียร์ทีมไหนก็เชียร์ได้เลยนะจริงๆแล้ว อาจจะแบบเฉือนๆกันได้นะ สกอร์อาจจะแบบเฉือนๆกันไป ในส่วนของตัวผู้เล่นนะของตัวเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะทีมนี้ก็น่าจะมีฟาเบียนสกี้จอห์นสันซูมาเคเลอร์ พามิเอรี่ โบเวน ประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกนะทุกคน เราคิดว่าคู่นี้น่าจะสูงนะน่าจะมี สาม ลูกอาจจะ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ไปเลยประมาณนี้เลยนะสำหรับคู่นี้นะคู่แรกนะจ๊ะเราคิดว่าสูงนะ คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะวูฟแฮมตันเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะต่ำนะจ๊ะเจ้าบ้าน อัตราการเสมออยู่อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันอัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นัดล่าสุดที่ลงเล่นมาก็ชนะมา สาม เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ เกมด้วยกันนัดล่าสุดชนะในบ้านนะจ๊ะชนะในบ้านนะชนะ ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเอง วันนี้เนี่ยวูฟแฮมตันเป็นเจ้าบ้านสกอร์ในบ้านจาก สิบ นัดเล่นในบ้านอยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม นัดนะ มีสกอร์อยู่ สอง นัดไม่มีสกอร์อยู่ หนึ่ง นัดนะเป็นสกอร์ต่ำนะทุกคน หนึ่ง กับ สอง ศูนย์ นั่นเอง ที่เหลือเล่นนอกบ้านนะจ๊ะ ของวูฟแฮมตัน ส่วนของตัวผู้เล่นของวูฟแฮมตันคืนนี้นะที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็น่าจะมีจอห์นนี่คอลลินคีนิเอ่อคิวแมน เอสนูเอ่อเอสนูลี่นูเนสเนเวส มูตินโยเนโต เกเดสประมาณนี้นะจ๊ะ ฝั่งทีมเยือนทีมเยือนเป็นทีมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะวันนี้ก็ มาเยือน บ้านของวูฟแฮมตันอัตราการชนะสูงกว่าชัดเจนมากนะอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ นัดล่าสุดนะ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นัดล่าสุดก็คือชนะมา หก เสมอ สอง แพ้ สองนั่นเองนะจ๊ะ การลงเล่น หก นัดล่าสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะ หก หก นัดล่าสุดเลยเนี่ย เป็นการชนะมาทั้งหมด สี่ แล้วก็เสมอ สอง นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะมานะชนะนอกบ้านด้วย วันนี้เล่นนอกบ้านก็ดูสกอร์นอกบ้านเลย เล่นทั้งหมดอยู่ สี่ นัดนะจาก สิบ นัด เล่นนอกบ้าน สี่ นัดนั่นเอง มีสกอร์อยู่ สอง ไม่มีสกอร์ สอง นะสำหรับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่นี้ก็เช่นกันเนาะ วูฟแฮมตันก็อาจจะได้เปรียบนิดหน่อย มีกำลังใจที่เล่นในบ้าน แต่ว่า นิวคาสเซิลเกมนอกบ้านก็ไม่ได้แบบแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็คือทรงดี ทรงดีกว่าแน่นอนนะ นิวคาสเซิลทรงดีกว่าชาวบ้านแน่นอนในสำหรับคืนนี้ ในส่วนของตัวผู้เล่นของ นิวคาสเซิลเนี่ย เอ่อ น่าจะมีโป๊ป เบิร์น วิลล็อก กิมาไลส์ โจลินตัน ประมาณนี้นะจ๊ะ คู่นี้เนี่ยใครอยากเชียร์ไหนเชียร์เลย <laughs> แต่เราคิดว่าถ้าดูจากทรงก็นิวคาสเซิลนะ น่าจะบุกมาเก็บแต้มได้ในคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะ ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูก เราคิดว่าคู่นี้น่าจะมี สาม นะ น่าจะแบบออกสกอร์มา หนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นนิวคาสเซิลที่ได้ สอง ประตู หรือไม่ก็อาจจะแบบ สาม ไปเลย ด้วยนิวคาสเซิลทั้งหมดเลย ประมาณนั้นนะจ๊ะ ลองตามดูนะ คู่นี้เราเชียร์สูงนะ คู่ที่สาม คู่ที่ คู่ เอ่อ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่จากฝรั่งเศสลีกเอิงนะทุกคน เตะกันตอน สี่ทุ่มห้านาที ก็เป็นคู่ของแลงส์ แล้วก็โอลิมปิกลียงนะ คู่ คู่นี้เนี่ยแลงส์เป็นเจ้าบ้านนะ อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง จาก เอ่อ สิบ นัดล่าสุดจากทุกรายการก็ชนะ สาม เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ เกมด้วยกัน ทีมนี้เนี่ยแลงส์เนี่ย คือจะบอกว่า หก เกมล่าสุดทุกคนไม่ชนะใครมาเลย เป็นการแพ้แบบต่อเนื่องแล้วก็เสมอมานะ เป็นแพ้ สาม เสมอ สาม นะจ๊ะ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอนอกบ้าน เสมอสตาร์บุ๊กมานะ หนึ่งหนึ่ง ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าบ้านแรงส์นะจ๊ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของแรงส์เนี่ย คิดว่าน่าจะมี อ่า ล็อกโก เซเนลี่ มูเนซี่ คาจัส ตูเล ดุมเบีย ประมาณนี้นะจ๊ะ ที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ มาดูฝั่งทีมเยือน ทีมเยือนก็คือโอลิมปิกลียงนั่นเอง ลียงนะจ๊ะ ในส่วนของลียงเนี่ย อัตราการชนะค่อนข้างสูงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การลงเล่น สิบ นัดล่าสุดก็ชนะมา หก เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เกมด้วยกัน เห็นได้ชัดว่าทรงดีกว่าเจ้าบ้านเนาะ ชัดเจนเลย ในส่วนของการลงเล่น สี่ นัดล่าสุดก็คือไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะ เป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะในบ้าน ชนะทรัวมานะ ก็ชนะด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง นั่นเอง วันนี้เนี่ยเป็นทีมเยือนนะ เล่นนอกบ้านมาเล่นบ้านแลงส์นะ ก็ดูเกมนอกบ้านกันเลย สกอร์นอกบ้านเนี่ย จาก สิบ นัดเนี่ยเล่นนอกบ้านอยู่ สี่ นัด ห้า นัดนะทุกคน ห้า นัด มีสกอร์อยู่ สาม นะ ไม่มีสกอร์ สอง สกอร์ที่มีก็ สอง สอง สาม นะทุกคน แต่ละนัด สอง สอง สาม อืม ในส่วนของตัวผู้เล่นนะของทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียง คิดว่าน่าจะมีโลเปส ปาเกต้า กาเกเล่ เอ่อ กาเกเล่ โตลิโซ เตเต้ ลากาเซส เอคัมบิ ประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวผู้เล่นนะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะทุกคน แต่เราคิดว่าน่าจะสูงนะ คืนนี้ เอ่อ ลียงน่าจะบุกมาเก็บแต้มได้นะ อ่า สำหรับคู่นี้เราก็เชียร์ทีมเยือนแหละ แต่เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็แล้วแต่เลย ในส่วนของสกอร์เราคิดว่าน่าจะเกิน สาม ลูกอยู่แล้วนะจ๊ะ อาจจะ สองสอง หรือไม่ก็ หนึ่งสอง คือน่ามี สาม อยู่แล้วแหละ แต่น่าจะแบบไปลุ้นลูกที่สี่กันนะ ลองลุ้นดูสำหรับคู่นี้ ในส่วนของ คู่สุดท้าย เป็นคู่ระหว่าง Nottingham Forest นะ แล้วก็ สปอร์ นะ เอ่อ Nottingham Forest กับสปอร์ เอ่อ สเปอร์นะ ก็ Nottingham Forest เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง การลงเล่น สิบ นัดล่าสุดก็คือชนะมา สี่ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สอง เกมด้วยกันนะ ในส่วนของ การลงเล่น สาม นัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะ เป็นการชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเลยเนี่ยเป็นการชนะนอกบ้านมานะ ไปเล่นนอกบ้านแล้วชนะมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับ Nottingham Forest นะ ในส่วนของคืนนี้เนี่ยเป็นเจ้าบ้านเกมในบ้านจาก สิบ เกมเนี่ยเล่นในบ้านอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ นัดนะ สี่ นัดเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะจ๊ะ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง นะ สำหรับ Nottingham Forest นะ ก็ถือว่าทรงดีอยู่ใน ในเจ้า อ่า ในการเป็นเจ้าบ้านนะจ๊ะ ในส่วนของทีมเยือนมาดูทีมเยือน อ๋อ ขอโทษ ตัวผู้เล่นของ Notting- Nottingham Forest ที่เราคิดว่าน่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ น่าจะมี เฮนเดอร์สัน เอ่อ แมคเคนนา วิลเลียม มังกลา โอ โอไบรอัน ทอฟโฟโล กิฟไวท์ จอห์นสัน อโวนิยิ ประมาณนี้นะ ส่วนทีมเยือนนะ ทีมเยือนสเปอร์ เอ่อ สปอร์เนี่ย สเปอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการชนะสูงนั่นเองนะจ๊ะ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ การลงเล่น สิบ นัดล่าสุดก็ชนะมา เจ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมด้วยกัน คือจะบอกว่าฟอร์มดีมากเนาะ คือ นอตติงแฮมเนี่ยฟอร์มยังพอแบบทรงๆเนาะใช้ได้แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสเปอร์ก็คือเหนือกว่านั่นเองนะสเปอร์คือแบบชัดมาก คือสกอร์ดีฟอร์มดีสิบนัดล่าสุดคือแพ้มานัดเดียวเท่านั้น อืมนัดล่าสุดเนี่ยชนะในบ้านนะชนะ เอ่อด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะจ๊ะ เสมอกับเซลเซลซีมาก่อนหน้านี้ สองสอง อืม ฟอร์มดี วันนี้เล่นนอกบ้านนะสเปอร์นะก็ เล่นนอกบ้านทั้งหมดจากสิบนัดเนี่ยเล่นอยู่ ห้านัดห้านัดเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะส่วนใหญ่เป็นสกอร์แบบ อ่ามีสองประตูสองประตูหนึ่งประตูหกประตูห้าประตูอืม ชนะนอริชซิตี้มาด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์นะคิดดูทุกคน เกมนอกบ้านถือว่าเจ๋งเลยอะ สำหรับสเปอร์นะก็วันนี้ เล่นนอกบ้านเราคิดว่าสเปอร์น่าจะบุกมาเก็บแต้มกลับบ้านได้นะจ๊ะ Nottingham Forest น่าจะแบบหนักหน่วงนิดนึงในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกอ๋อเดี๋ยว ตัวผู้เล่นตัวผู้เล่นของสปอร์เอ่อสเปอร์น่าจะมี ยอริส ซานเซสไดเออร์เดวิสเอเมอร์สันฮอยเบิร์ก เบนตันคู ประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับคู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกเนาะเราคิดว่าคู่นี้น่าจะต่ำนะจ๊ะ เราคิดว่าน่าจะเป็นทางสเปอร์ที่จะแบบบุกมาเก็บแต้มได้แต่อาจจะไม่เกินสองลูก น่าจะเป็นของสเปอร์ทั้งหมด สำหรับคืนนี้นะคู่นี้นะคู่เดียวเลยที่เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ มาดูสรุปกันนะทั้งสี่คู่ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของแอสตันวิลล่าแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะเตะกันตอนสองทุ่มเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกสูงไปเลยคู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่ของวูฟแฮมตันแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกสูงไปเลยนะจ๊ะคู่สุดเอ่อคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของแรงส์แล้วก็โอลิมปิกลียงนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกก็จริงแต่ว่า สูงไปเลยจ้า คู่สุดท้ายเป็นคู่ของ Nottingham Forest แล้วก็ Spurs นะคู่นี้เตะกันตอนสี่ทุ่มครึ่ง เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูกนะเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะเราคิดว่าน่าจะเป็นของทางสเปอร์นะแต่ว่าน่าจะไม่เกินสองลูกสำหรับคู่นี้ลองตามกันดูนะจ๊ะก็เท่ากับมีสูงสามคู่แล้วก็ต่ำหนึ่งคู่นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า